นี่นี่เดี๋ยวแอบบอกแหลกผมว่ามีแหลกนะมีแหลกแน่นอนครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชม
เพราะมันไม่ได้ลงแมปนะครับ
ก็คือตอนเนี้ย ผมจะมาสอนวิธีการ ทำให้ปุ่มมันใหญ่ขึ้นในเกม นี้นะครับ นี่ ตัวนี้เลยนะครับ นี่เนี่ย ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัวอื่นนะ เดี๋ยวผม ทำเอาไว้ให้ เกมนี้นะครับ เราจะมาทำให้ปุ่มมันใหญ่ขึ้นยังไง อ่า แต่ว่าเตือนเอาไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นแค่มอดนะ ไอตัวเกมนี้ไม่มีอยู่จริง สังเกตได้ได้ได้เลยนะครับ ได้ได้ได้เลยนะครับ ตัวตัวหนังสือเนี่ย มันจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ใช่ ถ้าเราทำเองเนี่ย ตัวหนังสือมันจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ถ้าเราปรับได้แล้ว แต่ว่าเราต้องปิดเกมก่อนนะ อ่ะ แต่วันนี้ก็จะมาสอนเข้าในหัวรถจักรด้วย กดเข้าไปที่ตรงกลางก่อนนะครับ เข้าไปที่ตรงกลางเสร็จปุ๊บ ก็
ซึ่งไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร
ก็ อันนี้เป็นมือของผมนะครับ
ก็การ
สมมุติ
การจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์
นะครับ
ครับ
ให้กดสีเขียวไปก่อน
แต่ ยังยังกาก
กดไปอีกทีหนึ่ง
ได้เริ่มเปลี่ยน ได้เริ่มเปลี่ยนเริ่มหน้าหน้าตาแบบกันนะครับ ช้ามากนะ
รอครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ นะครับ อ่ะ ที่จริงมันไม่มีรางข้างๆนี้นะครับ มันไม่มีรางนี้นะ ผมสร้างเองนะ แล้วก็ กดเข้าไปที่เสียงก่อน ก็กดเข้าไปที่คำว่า ว่า เมนู นะครับ กดคำว่าเมนู เข้าไปเสร็จปุ๊บ ขึ้นหน้านี้ แล้วก็ ให้เรานะครับ เข้าไปที่อันที่หนึ่งเลยนะครับ อันนี้นะครับ อ่ะ เข้าไปที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ กดเข้าไปอันแรกมันจะขึ้นหน้านี้ ให้เรานะครับ
คือ
มาที่อันที่สองนะครับ สเตนตัวนี้ กดเข้าไปเลยครับ อ่ะ แล้วเราก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ ที่ผมปรับเอาไว้ อันนี้เป็น auto save นะครับ auto save ปรับเอาไว้เป็น เก้าสิบ นาที แต่ผมแนะนำนะครับ ให้เป็นปรับเองนะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นคำว่า speed นะครับ กดติ๊กเอาไว้ ตรงนี้จะเป็น อันนี้ปิดเอาไว้นะ ปิดเอาไว้นะครับ มาที่อันที่สองนะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ มันจะเป็น น่าจะตัวเนี้ย ประมาณสักเจ็ดสิบก็ได้ กดติ๊กถูกไปก่อนนะครับ แต่สำหรับใครที่แบบไม่ชอบตรงเนี้ย เห็นไหมอ่ะ ให้เราเห็นแล้วนะครับ ให้หาคำว่า อันนี้ แล้วก็ปิด ปิดพวกตัวนี้ไปก่อนนะ ปิดไปเลยนะ แนะนำให้ปิด กดติ๊กถูกครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดออกเกม กดออกเกมมันนะครับ ออกเกมนะครับ ออกเกมเลยนะครับ ให้กดออกเกมนะครับ อ่ะ เมื่อพอเรากดออกเกมเสร็จปุ๊บ ให้เรามาที่ตรงนี้ ก็กดลบตรงนี้ไปเลยนะครับ
เนี่ยโหมดเราทำการเปิดโหมดก่อนแล้วมันจะวิ่งออกมา
ปัดทิ้งไปเลยนะครับ กดออกมา กดออกมาเสร็จปุ๊บ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เออเสียงมันจะเบา ก็พยายามทำให้มันดังแหละ แล้วก็กดเข้าไปที่เกมครับ
ก็ส่วน ล้อนะครับ
แล้วก็
ล้อ
เราจะกดเมนูตรงนี้ก็ได้นะนี่
ที่สองสาม
ไม่ไม่
ไง
ก็นี่ครับทีนี้เปิดเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับตรงเนี้ยนะครับ
นะครับ
ตอนแรกมันปรับให้ประมาณห้าสิบนะเนี่ย แต่ผมปรับเป็นร้อยก็ ติ๊กถูกไปมาครับ เข้ามาที่ครับ
การการการ
ก็มันเป็นเกมนี้นะครับ ถ้ามันเป็นเกมรถไฟที่ต้องลงมอดเอาแต่ตอนนี้ผมลบมอดมันทิ้งไปแล้ว แต่ถ้ามันยังใหญ่อยู่อย่างนี้นะครับ ให้ ให้ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ มันเล่นง่ายกว่าปกติ นะครับ อ่า แล้วก็ มา ทำยังไงให้เข้าไปด้านใน
เขาบอกเลย
ในหัวรถจักรได้นะครับ มาที่ตรงมุมกล้องตรงนี้ครับ ปรับทุกอย่างให้เป็นที่ถูกหมดเลยนะครับ แล้วก็ อันที่หนึ่งนะครับ อ่า มันเข้ามาในห้องคนขับเลยนะครับ แต่ว่าคนห้องในเนี้ย ในห้องเนี้ยอาจอาจจะไม่เหมือนเลยนะครับ ใช่
แบบว่าเป็น power แบบใหม่ต่อ นึกว่า
แล้วก็กดอันที่สองออกมาจากหัวรถจักรเลยนะ ใช่ ใช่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 เนี่ยเห็นปะ มันจะไม่เหมือนเลยนะครับ ก็กดเข้ามา มาลองดูนะว่าหัวรถจักรคันนี้จะนั่งได้ไหม
ด่า
นั่งไม่ได้ แต่เสียงเงียบ
นี่นะครับเกมว่าน่าจะทดสอบได้นะ ข้างไหนว่าลำเพ คุณวงไหนลำเพ
ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะ สำหรับ การ
แต่
อันนี้ส่วนใครไม่รู้ว่าถอดเครื่องยังไงนะครับ กดไปที่ตรงนี้ นี่นี่ ตรงด้านล่างตรงนี้ เห็นไหม นี่นี่นี่ ไป ก็สามารถถอยออกมาได้นะ อ่า นี่ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็มันคือตัวนี้ นี่มันคือตัวนี้นะครับ Common Speed นะครับ อ่านผิดก็ขออภัยด้วย สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ๋อ อย่าลืมกดติดตาม กดติดตาม ช่อง จี เอ็ม e w o ที วี แล้วก็ รถไฟนะครับ เกมรถไฟ นะ ก็หลังจากไม่ได้ลงคลิปมานานก็ลงแล้วนะ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลงวันนี้นะครับ ตอนนี้ที่ผมอัดเป็นเวลา บ่ายโมง บาย นะครับ